ถ้าอู้ถึงเรื่องเงินมันก็มีหลายอย่างที่ทำให้คนเฮาเปลี่ยนนิสัยและกำอู้ได้
เฮียงอ่ะ
ถ้าอย่างแบงค์ซาวเวลาห้องอีป้อก็จะได้ประมาณเนี้ยป้อ
ห้องหยัง
ป้อ
มีหยังครับ
ป้อ
อันหยังก็ครับลูก
ป้อ
ครับคุณลูกสุดที่รัก
ผมถึงบอกว่ามันเปลี่ยนไปตามสีแบงค์แม้กระทั่งเวลาเราอยากกินข้าวมันก็จะเปลี่ยนไปตามสีแบงค์ ปออยากกินข้าวบ่เฮ้ย
ยังมาซ้อนกันเรียกคนเดียวคิง
เอ้ยปออยากกินข้าวบ่เฮ้ย
ข้าอยากกินแกงยังลูก
เอ้ยปออยากกินข้าวบ่เฮ้ย
ลูกข้าอยากกินแกงยังครับ
โอ้ยปออยากกินข้าวบ่เฮ้ย
อยากกินยังครับคุณลูกสุดที่รักอีป้อเฮ้
ว่ามันเปลี่ยนได้ ตามสีใบเจื้อกา แม้กระทั่งเวลาเจ็บท้องเข้าห้องน้ำ น้ำเสียงก็ยังเปลี่ยนไปตามแบงค์ ไปดูถ้าเป็นแบงค์ซาวที่เฮาเกินฮื้ออีป้อ
หายใจเว้ยหายใจตอง จ้า
เป็นแบงค์ร้อยเตี้ยไว้เกยฮื้ออีป้อหรอ
ใจเว้ยละละอีป้อเจ็บท้องนะ
เป็นแบงค์ห้าร้อยเตี้ยไว้เกยฮื้ออีป้อหรอ
ลูกลา ลูกลาอีป้อเจ็บท้องครับ
ถ้าเป็นใบปันเตี้ยไว้เกยฮื้ออีป้อหรอ
ลูกลาลูกลาสุธิลาครับ ลูกลามาแล้วแต่กะครับป้อเจ็บท้องนะครับใจเว้ยเว้ยใจเว้ยเว้ย
อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าสีเปลี่ยนนิสัยสีเปลี่ยนน้ำเสียง
ฮู้ โอ้ลูกลา ลูกลาสุธิลากาอีป้อเว้ย
เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าสีเปลี่ยนนิสัย แล้วคุณล่ะเป็นอย่างอี้ก่อ
แม่ เจ๊ สองบาย